เรื่องเงินอ่ะมันสำคัญยังไง ส่วนใหญ่อ่ะเวลาที่เราเป็นนักเรียนอ่ะเราก็มักจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอื่นเนาะแต่จริงๆถ้าสามารถแบบบอกเขาได้เริ่มฝึกเขาอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้ว่ามันสำคัญรู้หารู้ใช้รู้ออมเนี่ยมันต้องมีอยู่ในทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็พยายามลงทุนในสิ่งที่รู้และเข้าใจเนาะในโลกของการลงทุนอ่ะมันเป็นการเดินเกมระยะยาว
อืม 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 สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Million Mindset ครับรายการที่จะมาคุยแนวคิดการเงินแบบเข้าใจง่ายให้ทุกคนมีสุขภาพการเงินที่ดีขึ้นครับแขกรับเชิญวันนี้ของเราครับคือคุณหมอตุ้ยครับเจ้าของเพจหมอยุ่งอยากมีเวลาสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาจะให้เดี๋ยวจะให้แนะนำก่อนก็ดูนี่เอาทำไมถึงเรียนหมอเลยครับหมอมาทำไมถึงเรียนหมอ
คือตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าตัวเองชอบเรียนอะไร เพราะว่าตอนมัธยมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบเรียนอะไร
อืม
แต่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นแนวคิดแบบคนเมื่อก่อนเนาะเขาก็คิดว่าถ้าลูกเป็นหมอเป็นเภสัชอะไรเงี้ยมันก็รายได้อาชีพก็มั่นคงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็คืออยู่กับครอบครัวคุณพ่อซึ่งเป็นแบบครอบครัวคนจีนเนาะแบบสไตล์ครอบครัวคนจีนอ่ะเพราะฉะนั้นผู้หญิงมันก็จะไม่ค่อยได้รับการยอมรับมากนักเมื่อเทียบกับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ตอนนั้นก็เลยคิดแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราได้เป็นหมอนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> พ่อแม่ก็จะแบบเอ้ยโอเคว่าเราได้เรียนเป็นหมอแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็น่าจะยอมรับมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมก็ช่วยเหลือที่บ้านได้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเขามีลูกเป็นหมอก็ค่อนข้างมั่นใจปลอดภัย
เออ <laughs> ใช่
อะไรแบบนี้เออ อุ้ยแต่แปลว่าจริงๆเราเป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วด้วยไหมเลยมีเลยเลือกเรียนหมอได้เพราะปกติอ่ะมันก็ถ้าต่อให้ที่บ้านอยากให้เรียนอย่างผมอะสมมติเขาอยากให้เรียนผมก็บอกเรียนไม่ได้
<laughs> คือจริงๆอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะคุณหนอมเพราะว่าคือจริงๆอ่ะตอนที่อยู่มัธยมเนาะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคิดว่าจะเข้าแพทย์อ่ะเราต้องไปเตรียมอุดม
อืม
แบบนั้นเนาะก็คือเคยไปสมัครเตรียมอุดมเหมือนกันแต่ก็สอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือพอเราสอบไม่ได้อ่ะแล้วเราอยากว่าเอ้ยเรามีเป้าว่าเราอยากเป็นหมอเนี่ยก็เลยตั้งใจอ่านหนังสือเยอะมาก
อืม อืม
คือมันอาจจะใช้ความพยายามพอสมควรแต่คือแบบเกิดมาเก่งเลยไหมอาจจะไม่ได้แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม คนส่วนใหญ่ชอบพูดอะผมก็เห็นเขาก็จะบอกเออเนี่ยรายได้ดีเป็นหมอรายได้ดี ตอนเข้ามาปุ๊บมันดีอย่างนั้นไหมอันนี้ผมไม่รู้เลย
<laughs> คือขึ้นอยู่กับว่าเป็นหมออะไรใช่คือถ้าเป็นหมอทั่วไปแล้วเราจบไปใช้ทุนมันก็บรรจุตามซีราชการเลยคุณน้องก็คือตอนนั้นตัวเองก็เป็น
หมออะไรด้วยป่ะ เออ
C4 อ่ะคือหมอจบใหม่ก็เป็นได้แค่
อืม
C4 อะไรเงี้ยเงินเดือนตามราชการเลย
อืม
เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีเงินเพิ่มพิเศษสำหรับแพทย์บ้างอาจจะเดือนละ 5,000 อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าของหมออ่ะก็อาจจะดีนิดนึงตรงที่เราก็สามารถไปรับจ็อบแบบโรงพยาบาลใกล้ๆหรือโรงพยาบาลเอกชนอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มรายได้ให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนไม่ได้เพิ่ม
อืม อืม
skill set อะไรอ่ะก็คือใช้
อืม
skill เดิมที่เราทำงานเนี่ยไปอยู่เอกชนได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหมอจบเป็นเฉพาะทางอันนี้รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น
อืม อืม
เนาะแล้วยิ่งถ้าแบบไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนอ่ะ
อ่า
ก็รายได้เยอะแต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลรัฐบาล
อ่า อ่า
ก็ตามรัฐบาลนะคะ
เข้าใจ โอเคนึกออกอืม
ก็ อารมณ์นั้นเพียงแต่ว่ารัฐบาลอะข้อดีมันก็จะมีสวัสดิการอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม มาที่ประเด็นสำคัญเรื่องเงินพอเป็นหมอเมื่อกี้บอกว่ารายได้อาจจะก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามวิชาชีพตามอะไรแบบนี้ครับแต่ก็แน่นอนว่าสูงกว่าอาชีพอื่นๆในพื้นฐานทั่วไปบริหารจัดการเงินยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาตอนเริ่มแรกเลยเนาะถ้าตอนเริ่มแรกเลยคือบริหารไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแต่จะเริ่มบริหารเป็นเนี่ยก็คือหลังจากแบบเรียนจบเฉพาะทางมาแล้วสักพักหนึ่งเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่เรียนจบมาก็คือเรียนเราก็ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วเรื่องการเงินเมื่อก่อนมันก็ไม่มีสอนเลย
อืม อ่า อืมอืม
channel แบบ YouTube นู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเราก็ไม่มีอะไรเลยก็เรียนแต่แพทย์จบมาทำงานก็ทำงานไปแล้วมีรายได้เนี่ยก็ใช้ไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วตอนนั้นเนี่ยรายได้ไม่เยอะวางแผนภาษีอะไรก็ไม่ต้องอะไรมากอะไรเงี้ยแต่พอจบแพทย์เฉพาะทางเนี่ยก็เริ่มรู้จักโลกของการลงทุนแหละเพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มเสียภาษี
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนแนะนำว่าเอ้ยไปซื้อ
ถึงคำสี่
กอง LTF
ยุคนั้นพอดี
ยุคนั้นพอดีแล้วมันก็จะมีกอง
ครับ
LTF กองหนึ่งที่มันดังมากอะไรเงี้ยพี่เขาก็เอามาให้ดูว่าแบบเอ้ยเนี่ยแบบผลตอบแทนดีอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมรู้เลยนะสีเหลืองไหม
<laughs> มีเงินปันผลด้วยค่ะ
นะเรารุ่นเดียวกันสีเหลืองมี DIV ตามทางอันนี้ไม่เอาออกนะ <laughs> รู้
ใช่
ใช่กองนั่นแหละดังดังสุดใช่แปลว่าเราเจนใกล้ๆกันแล้วครับ
กองนั่นแหละดังมากอะไรเงี้ย โอเค
โอเค ก็ซื้อตอนนั้นก็คือแปลว่าจุดเริ่มต้นอ่ะมันคือจุดในการ
ใช่
อยากลดภาษีก่อนแล้วก็เลยพาเราเข้าสู่โลกการลงทุนแต่อะไรทำให้เราสนใจเรื่องเงินถ้านอกจากภาษีที่ต้องเสียเมื่อกี้
ใช่ ตอนนั้นมันมีปัญหา สักอย่างหนึ่ง <laughs> เกิดขึ้นคือจริงๆมันมีตัว
อืม
trigger แหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วเราก็เริ่มมาดูเงินของเราแล้วว่าคือเมื่อก่อนน่ะก็จะเราก็มีบ้านอยู่มีนู่นนี่มีนี่อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพอมันสะดุดตรงนั้นอ่ะเราก็เริ่มกลับมาดูว่าเฮ้ยจริงๆแบบเราทำงานมาตั้งหลายปีอ่ะมันแทบไม่มีเงินเก็บ
อ่า
เลยอันนั้นแหละก็เลยเป็นจุดที่ว่าเฮ้ยเราก็ต้องกลับมาดูแลเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะเป็นเฉพาะทางอยู่
อันนั้นคือจบเฉพาะทางแล้ว
จบเฉพาะอ๋อ
คือกว่าจะสนใจเรื่องเงินอ่ะคือช้ามากจริงๆคือจบเฉพาะทางไปแล้ว
จบเฉพาะทาง อืมงั้นแปลว่าถ้าสนใจเร็วกว่านี้ป่านี้ก็ไอ้นี่กว่านี้อีก
น่าจะดีกว่านี้
น่าจะนี้
ใช่เพราะว่าจริงๆคือมันแบบอายุเยอะแล้วกว่าจะเริ่ม
โอ้ คนเราจะสนใจเรื่องเงินได้อันนี้อาจจะเป็นความเห็นครับหมอว่ามันเกิดจากต้องเกิดจากปัญหาไหมหรือว่าจริงๆแล้ว คนอยู่ๆผมว่าอยู่ๆคนทั่วไปอ่ะมันไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องเงินหรอก
ก็จริงๆ
เท่าที่สัมภาษณ์แขกมานะไม่เกิดปัญหาไม่ที่บ้านสอนไม่เกิดอะไรมันมีโอกาสไหมที่คนเราจะอยู่ๆสนใจเรื่องเงินด้วย
คือถ้าเราเริ่มแบบปลูกฝังหรือให้เขารู้ว่ามันมีความสำคัญ กับชีวิตเขาอะไม่ได้ต้องรอถึงขนาดแบบเจอปัญหา
อืม อืมอืม
อันนี้มันอาจจะทำให้เขาสนใจ ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยคือเราอาจจะต้องเริ่มแบบว่าบอกเขาว่าเฮ้ยเรื่องเงินอะมันสำคัญยังไง
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่อะเวลาที่เรา เป็นนักเรียนอะเราก็มักจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอื่นเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หาได้ยกเว้นว่าใครมีปัญหาแบบมัน
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไม่มีจริงๆอะมันถึงจะแบบเป็นตัว trigger ตรงนั้นแต่จริงๆถ้าสามารถแบบบอกเขาได้ตั้งแต่แบบเริ่มฝึกเขาอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้ว่ามันสำคัญ
อืม อืม
ที่ส่วนใหญ่ไม่สนใจอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่สำคัญ
อืม
น่าจะเป็นแบบนั้นแต่พอมีตัว trigger อะเลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าอันนี้แม่งสำคัญอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เออ ใช่ ครับโอเคการเป็นหมออ่ะมันทำให้เราศึกษาความรู้พวกนี้เก่งไหมเพราะผมสังเกตส่วนใหญ่นะหมอเล่นหุ้นเก่งทุกคน
อ๋อ
<laughs> คนหมอเซียนหุ้นอะไรหลายเซียนหุ้นเขาเรียกอะไรนักลงทุนหลายคนเป็นหมอเออมันเกี่ยวกันไหม
คือคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหมอมันจะมีความพยายามกับอดทนด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
จากแบบกว่าเราจะเรียนจบมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะเราก็จะมักชอบที่จะอ่านหนังสือแล้วก็เรียนรู้อะไรที่มันต้องอัปเดตอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีอันหนึ่ง
จากวิชาการที่เรียนกว่าจะได้เป็นหมออยู่แล้ว อืม อืม
ที่แบบมันผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมมันก็อาจจะมีความคิดหรือตรรกะอะไรบางอย่างที่มันใช้จากการฝึกฝนจากการเรียนรู้
ใช่ที่มันมีความเป็นเหตุเป็นผลกับควบคุมอารมณ์ตัวเองได้พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ อืมอืมแล้วพอมาศึกษาแล้วเป็นไงฮะผลดีขึ้นไหมจากที่เมื่อกี้เราบอกว่า
ดีดี
ดีเลย
<laughs> ดีเลย
<laughs> ถ้าหมอตอบไม่ดีปิดเลยนะปิดเลยไม่ใช่สิดีสิดีขึ้น
ใช่ดีขึ้น
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอีกทางหนึ่งในการสร้างรายได้ไหมคือมองถึงขั้นนั้นไหมหรือว่าจริงๆแค่มองว่าเป็นการต่อยอดเงินที่เรามีเฉย
ใช่ คือมองว่ามันจะได้เป็น passive income เพราะว่าจริงๆหมออ่ะก็คือก็โอเคแหละเราก็มีรายได้ในระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องไปแลกกับเวลาที่เราต้องแบบไปลงแรงเพิ่มเนาะไม่ว่าจะแบบไปรับจ็อบเอกชนไปอยู่เวรกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนเราต้องเอาเวลาพักหรือเวลาที่เราอยากทำอ่ะ
อืม
ไปทำตรงนี้เพื่อให้มันมีรายได้เราก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันโอเคเนาะเราก็จะได้แบบสบายใจกับการทำงานประจำของเราไปอะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยก็เป็นรายได้ที่เป็น
อืม
passive income ที่เข้ามา
อืมใช้เวลานานแค่ไหนถึงมาเปิดเพจครับหรือว่าเปิดเพจไปด้วยตอนนั้นเพราะว่ากว่าจะเปิดเพจก่อนจะเปิดเพจเพจชื่อหมอยุ่งอยากมีเวลา
ตอนนั้น ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นชื่อเพจที่ย้อนแย้งอยู่ในตัว
<laughs>
ผมหมอยุ่งแล้วแต่อยากมีเวลาทำไมเอาผมงั้นผมแวะตรงนี้ก่อนทำไมถึงเปิดเพจ
คือตอนที่เปิดเพจเนี่ยก็คือเริ่มช่วงที่เริ่มศึกษามาได้สักประมาณปีกว่าๆแล้วเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยงบการเงินน่ะมันแบบเข้าใจยากเนาะเวลาเราไปหาหนังสืออ่านอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยเราอยากจะรวบรวมความคิดแล้วก็อธิบายมันให้มันแบบดูเข้าใจง่ายตอนนั้นที่เริ่มเปิดเพจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนั้น
อืม อืมแต่ว่าก็พอเรารู้เรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างนี้มาประมาณนึงแล้วพยายามจะทำให้มันง่ายขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่น
ใช่ ใช่
แล้วทำไมต้องชื่อหมอยุ่งอยากมีเวลา เพราะจริงๆไม่มีเวลาเหลืออันนี้เดา
<laughs>
<laughs> ทำไมครับ
คือตอนที่คิดชื่อเพจอะก็มองอยู่สองอย่างเนาะแบบคิดมาเยอะนิดนึง
อืม
ก็คือคิดว่าจริงๆแล้วการที่เราจะมีเวลาไปทำสิ่งที่เราอยากทำอะนอกจากเราบริหารเวลาได้ดีอะมันต้องบริหารเงินได้ดีด้วย
อืม
คือเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าเราแบ่งเวลาว่างมาศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนอะเราจะมีเวลาว่างเพิ่มขึ้นที่เราจะได้ไปทำสิ่งที่เราอยากทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน
อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเราจะยุ่งกับแบบมีภาระงานประจำมนุษย์เงินเดือนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราสามารถแบ่งเวลาสักนิดนึงครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยแล้วก็มาเริ่มศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนแล้วก็ไปลงทุนได้ด้วยตนเอง
อืม อืม แสดงว่า point หลักจริงๆมันคือการจัดสรรเวลาเนาะ
ใช่
เป้าหมายการทำเพจมีไหมแบบ
คือตอนเริ่มทำอ่ะก็อาจจะมีเป้าหมายว่าได้สัก100,000อะไรเงี้ยเนาะแสน follower อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันถึงแสนแล้วก็รู้สึกว่าก็สนุกดีเพราะว่ามันเหมือนแบบเราไปเพราะว่ายังไงเราติดตามการลงทุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันมีบางประเด็นที่เราก็สงสัยเหมือนกันเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนรวบรวมความคิดแล้วก็เขียนเหมือนคล้ายๆสมุดโน้ตของเราอ่ะ
ต้อง อืม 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 อืม
แบบนั้นอะแล้วมันก็แบบจะได้รวบรวมความคิดเราด้วยแล้วเวลาที่เราเริ่มเขียนแล้วสรุปอะเราก็จะต้องแบบกลั่นกรองความคิดมาพอสมควรแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็เหมือนเป็นสมุดโน้ตของเราก็เขียนไปแต่ละวันอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเสริมการลงทุนของเราด้วย
เหมือนกับทบทวนความคิดนะเหมือนกับเป็นบันทึกของเราที่คนอื่นมาอ่านแล้วก็เผื่อได้ประโยชน์เอาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แบบนั้น
โหอย่างนี้ก็ไม่มีเป้าว่าแบบจะต้องมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆผมชอบความแบบความเขาเรียกอะไรความแบบ
โน้ตอะ เรียบง่ายมาก
ใช่ไม่แต่มันดีนะคือฟังบางคนเขาอาจจะมีเป้ามีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่จริงๆเหมือนกับหมอก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันทุกๆเรื่อง
<laughs> อ๋อ
เมื่อกี้มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือผมลองมองกลับไปเนาะสมมติว่าถ้าเรามองกลับว่าเราไม่ไปลงทุนไม่ทำลงทุนแต่ว่าเรากลับไปหาเงินเพิ่มเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราไปทำเอกชนรายได้อาจจะดีกว่าเงี้ยมันอาจจะมีบางคนที่คิดว่าไปทำรายได้หลักให้ดีไปเลยก็คือตั้งใจทำงานไปเลยแล้วก็เก็บเงินอย่างเดียวเงี้ยหมอคิดว่าไง
คือจริงๆแล้วแต่คนถนัดมันแล้วแต่คนมองเนาะคือถ้าเขาไม่ได้ถนัดลงทุนเลยก็อาจจะแบบไปแค่ไปออมอยู่ ในตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลที่มันพอได้ดอกเบี้ยบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆในการลงทุนอ่ะมันไม่ได้แค่บวกอย่างเดียวอ่ะมันมีช่วงที่มันลบด้วยได้ด้วยเหมือนกันคือถ้าเราไม่ถนัดแล้วอ่ะเราถนัดทำแบบนี้แหละเราเป็นหมอเปิดคลินิกหรืออะไรทำธุรกิจของเราไปอะไรเงี้ยแล้วเงินส่วนนี้ก็เอามาไว้ในสินทรัพย์ที่มันไม่เสี่ยงมากอันนี้แล้วแต่คนเลย
อืมอืม อืม ใช่ อืม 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 หมอมีแนวคิดไหมครับว่าโจทย์แบบไหนเราจะรู้ได้ไงว่าเราถนัดอะไรหรือเราควรทำแบบไหนอะไรเงี้ยในการจัดสรรเงิน อืม
ก็คืออย่างของตัวเองเนี่ยที่เมื่อก่อนคือทำอะไรไม่เป็นเลยนะเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรเงี้ยนะ
อ่ะ
<laughs> ทำเป็นแต่แพทย์อะไรเงี้ย
โอเค
<laughs> ก็ยังตอนนั้นเนี่ยที่จะเริ่มว่าเอ๊ะตกลงชอบหรือเปล่าเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเอ๊ะไอการเงินอะอย่างน้อยอะเราต้องรู้แหละว่าการจัดสรรเงินอะจำเป็นแต่เรื่องการลงทุนต่อยอดเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่
อืมอืม อืม
skill ว่าจะถนัดไปลงทุนอะไร
อืม
แต่อย่างน้อยไอ้พื้นฐานว่าแบบรู้หารู้ใช้รู้ออมเนี่ยมันต้องมีอยู่ในทุกคนอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อน
อืม อืม อืม
ว่าเราควรจะศึกษาเรื่องการวางแผนการเงินก่อนซึ่งอันนี้มันเป็นทักษะที่ปัจจุบันมันต้องมีในทุกคนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นก็เริ่มศึกษาตรงนี้
อืม
ในส่วนของเรื่องการลงทุนเนี่ย ตอนนั้นน่ะก็ลองหลายอย่างกันนะเพราะว่าแบบอ่าน
อืมอืม
Money Coach เนาะก็แบบไปลงทุนอสังหาก็มีแบบไปเดินดูอสังหาคอนโดอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม ครับ อ่าอ่า ไม่ใช่อืม
เราไม่อยากไปเดินดูอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ดูเรื่องหุ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กองทุนรวมด้วย
อืม
แล้วพอเราศึกษาเรื่องหุ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ละการลงทุนแบบนี้มันใช่สำหรับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องลองดูว่าตกลงตัวเองชอบแบบไหนเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราชอบลงทุนในสินทรัพย์อะไรแต่ว่าเราอาจจะไปลองดูอาจจะยังไม่ต้องใส่เงินเยอะอ่ะ
อืม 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 อืม
แล้วเราก็ไปลองดูว่าตกลงเนี่ยเราชอบการลงทุนลักษณะไหน
อืมแปลว่าจริงๆแล้วเราอาจต้องลองให้มากเพื่อที่จะรู้ว่าเราถนัดอะไรหรืออะไรเหมาะกับเราที่สุดเนาะ
ใช่มันอาจจะต้องลอง
อืม อืมเมื่อกี้มีคำว่ารู้หารู้ใช้รู้ออมใช่ไหมครับรู้หาแน่นอนทำงานสร้างรายได้ผมถามเรื่องรู้ใช้หมอเป็นคนใช้จ่ายยังไงครับ
คือจริงๆตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะเอาจริงๆ
เออ
<laughs> คือตั้งแต่ที่บ้านตอนเด็กๆอ่ะปกติที่บ้านก็จะประหยัดพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของเราอ่ะมันไม่ได้ใช้เงินเยอะมันก็เลยไอ้เรื่องการใช้จ่ายอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า แบบวันหยุดวันว่างของเราก็อ่านหนังสือที่บ้านกินข้าวที่บ้านกับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการควบคุมค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าไอ้ที่จะต่อยอดตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องการบริหารภาษี
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
เพราะว่ามันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายตัวนึง
อืมอืม
ที่อันเนี้ยเราก็จะพยายามบริหารไอ้เรื่องภาษีเพื่อลดไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้
เมื่อกี้เราบอกว่าเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นจากกองทุนรวมลดหย่อนภาษีคือ LTF แล้วก็ไปหุ้นเลย แต่ถ้าเกิดให้แนะนำสมคนที่เริ่มต้นจากการเงินครับอยากให้เริ่มต้นยังไงบ้างไอ้คำว่ารู้ออมเริ่มต้นจากอะไรก่อนดี
ออมเงินเนี่ยก็แนะนำก็ต้องมีเงินออมฉุกเฉินก่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วเป็นตัว
ครับ
backup ด้วยเวลาที่แบบเราไปลงทุนแล้วเราจำเป็นต้องใช้เงินถ้าสินทรัพย์มันไม่ดีอ่ะตัวนี้มันก็จะเป็นตัว
อืม
backup ให้เราได้แล้วก็เราก็มีเงินใช้จ่ายยามฉุกเฉินจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แนะนำก็ให้ออมเข้ามาตรงนี้เพียงแต่ว่าเรานอกจากเราไปอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มไปดูในพวกกองทุนรวมพวกตลาดเงินตราสารหนี้ระยะสั้น
อืม อืม ครับ อืมอืม
ว่าเหมือน introduce ตัวเองให้รู้จักกับการลงทุนคือถ้าแบบมือใหม่เลยถ้าจะเลือกลงทุนอ่ะก็แนะนำผ่านกองทุนรวมอันนี้มันก็จะ
ครับ
safe หน่อย
อืม
แล้วก็ตัวกองทุนรวมที่มันเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นกองทุนรวมตลาดเงินอะไรเงี้ยความผันผวนมันน้อยมากเราอาจจะเริ่มตรงนั้นก่อนเราจะได้รู้ว่าการซื้อขายกองทุนรวมเขาทำยังไงอะไรเงี้ยราคาขึ้นลงแต่ละวันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมเริ่มจากเงินออมฉุกเฉินก่อนแล้วไปไหนต่อดีกองทุนรวมถ้าสมมติว่าผ่านกองทุนรวมไปได้เริ่มลงทุนกองทุนเพิ่มไหมหรือว่าไปหุ้นเลยดีอย่างเงี้ยหมอเอาจากประสบการณ์ตัวเองก็ได้แค่
เอาจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยนะ
จากประสบการณ์ตัวเองอ่ะ
คือถ้าจะลงทุน
สมมุติถ้าฉุกเฉินเพาะไหวละหมอไปไหนหมอไปหุ้นเลยไหม
คือถ้าจะเลือกหุ้นรายตัวด้วยตนเองอ่ะมันจะต้องมีเวลาศึกษาพอสมควรอ่ะแล้วก็มีเวลาติดตามหุ้นที่เราสนใจ
อืม อืม
แต่ถ้าแบบเราแบบยังไม่ถนัด ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วแบบแต่ละวันงานยุ่งจริงๆไม่มีเวลาแบบมาเลือกหุ้นรายตัวไปอ่านแบบ report ของบริษัทอะไรเงี้ยอันนี้แนะนำผ่านกองทุนรวม
อืม
ก็น่าจะดีกว่า
อืม
แต่ถ้าโดยส่วนตัว
โดยส่วนตัว
โดยส่วนตัวเนี่ย ก็คือเราก็เริ่มชินกับการลงทุนกับการเลือกหุ้นรายตัวแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็พอมีเวลาที่จะเข้ามาศึกษาในหุ้นแต่ละตัวว่า
อืม
ธุรกิจเขาเป็นยังไงงบการเงินเขาเป็นยังไงประเมินมูลค่าแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม หุ้นตัวแรกที่ซื้อ กลุ่มโรงพยาบาลไหม
ใช่
<laughs> ผมเดาใช่ไหมกลุ่มโรงพยาบาลไหมต้องเป็นกลุ่มโรง
ใช่ๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่านธุรกิจเนี้ยแล้วมันอินไงว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงลักษณะเป็น
อืม
IPD OPD เท่าไหร่อะไรเงี้ยรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะรับคนไข้ในคนไข้นอกต่างชาติอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมเป็นตัวเริ่มต้น
<laughs> เป็นตัวเริ่มต้น
เข้าสู่วงการแล้วมันอ่านแล้วเข้าใจเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ดังนั้นแสดงว่าพอร์ตการลงทุนในปัจจุบันคุณหมอส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝั่งลงทุนเลยคือน่าจะไปที่หุ้นเป็นหลัก
ใช่ตอนนี้เป็นหุ้นเป็นหลักแล้วก็มีกองทุนประหยัดภาษี
เอา โอเคก็เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีก็เพื่อลด save ภาษีไปแต่พอเต็ม limit แล้วเราก็มาฝั่งหุ้นที่เป็นลงทุนหุ้นไทยหุ้นนอกครับ
ใช่ ส่วนตัวยังเป็นหุ้นไทยอยู่
สัดส่วน อ่า
หุ้นนอกเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมที่เป็นกองทุนประหยัดภาษีเพราะเดี๋ยวนี้ไอ้พวก
อ๋อโอเค
SSFI มันลงทุนต่างประเทศก็ได้อะไรเงี้ย
โอเค อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เลือกหุ้นเองอ่ะยังเป็นหุ้นไทยเป็นหลัก
อืม
คือมันก็จะมีลง DR บ้างที่เริ่มเป็นต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะลงทุนผ่าน
อืมอืม ครับอืม
DR คือไม่ได้แบบไปซื้อหุ้นรายตัวโดยตรงด้วยตนเองแบบ
อ่า นอกจากธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์แล้วธุรกิจไหนที่หมอเลือกลงทุนสำหรับหุ้นไทย
ท่องเที่ยว <laughs> ใช่เพราะว่าคือมองว่าบ้านเราอะธุรกิจเราก็จะยุคเก่านิดนึงแต่ที่น่าจะพอเติบโตแล้วไปได้อะคือ
ท่องเที่ยว <laughs> ตรง
ก็จะเป็นกลุ่มพวกเนี้ยพวก healthcare แล้วก็พวกท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือ
ตัวหลักๆก็น่าจะเป็น healthcare กับท่องเที่ยวในฝั่งของหุ้นไทยที่ลงทุนเป็นพอร์ตหลัก
ใช่ ใช่
ผลประกอบการเป็นไงฮะเพราะตอนนี้หลายคนเจอหุ้นไทยแล้วเจ็บปวด
<laughs> ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ
มัน sideway down ลงมาเรื่อยๆทุกวัน
เออใช่ใช่ใช่เป็นเราก็สะสมเรื่อยๆไหม
ใช่คือสะสมเรื่อยๆแต่ก็คือโชคดีนิดนึงตัวเองเนี่ยซื้อพวกนี้เยอะมันจะเป็นช่วงที่โควิด
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนเราจะต่ำเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
คือตอนนี้กำไรมันก็หายไปบ้างอะแต่ว่ามันไม่ได้ขาดทุนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมสำหรับคนที่ลงทุนหุ้นไทยตอนนี้
อืม
ต้องถามว่าแล้วในมุมคนลงทุนหุ้นไทยตอนนี้หมอคิดว่ายังควรน่าลงทุนไหมฮะในมุมหมอ
<laughs> คือโดยส่วนตัวก็
อืม
คือด้วยความที่เราก็อยู่เมืองไทยเนาะเราก็จะคุ้นเคยว่าลักษณะธุรกิจมันเป็นยังไงเจ้าของเป็นยังไงแล้วรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวก็ยังมองว่าหุ้นไทยอ่ะมันก็ยังน่าลงทุนอยู่เพียงแต่อาจจะต้องเลือก sector นิดนึง
อืม
ว่าน่าจะเป็น sector ไหนที่มันยังพอไปต่อได้
ครับ
แล้วมันยังพอเติบโตได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราจะหวัง growth เยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่มันจะไม่ได้ขนาดนั้นแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คิดว่าถ้าช่วงนี้นะช่วงนี้มันก็จะมีบางส่วนอะที่บาง sector อะที่ราคามันก็ตกลงมาเยอะเหมือนกัน
อืมอืมเช่น
ก็ <laughs> เช่นพวกกลุ่มค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขึ้นเนาะอ๋อถ่ายทำวันที่เท่าไหร่นะขึ้น
ซึ่ง <laughs> เช่นแบบว่า
เพื่อความเพื่อ save หมอ
<laughs> เช่นนู่นกลุ่มแบบโดยส่วนตัวนะอย่างแบบกลุ่มพ่อค้าปลีกอะไรเงี้ยแล้วก็เราคิดว่าปลายปีทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยการจับจ่ายใช้สอยน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ่า อืม ครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะการลงทุน
ใช่
โอเคมองแบบพวกเป้าหมายพอร์ตหุ้นการลงทุนเนี่ยมีจำนวนเงินเป้าหมายไหมครับว่าจะต้องไปถึงเท่าไหร่ถึงจะพอหรืออะไรอย่างนี้มีไหมตั้งตัวเลขไว้ไหม
คือเมื่อก่อนมีนะถ้าแบบไอตอนแบบเข้ามาแบบ
เออ อ่า
100 ล้านอะไรก็ว่าไปนะก็จะ
ถ้ามี 100 ล้านฉันจะหยุดทุกอย่างอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆอ่ะเอาจริงๆพอทำไปนะเราก็รู้สึกว่าเราก็มีไปได้เรื่อยๆคือก็เติบโตไปได้เรื่อยๆเมื่อก่อนนะจะคิดว่าถ้ามีตัวเลขเท่านี้นะเราจะหยุดทำงานแล้วแบบมาอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ย อืม
แต่พอทำไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆรายได้ที่เป็น active income อ่ะมันก็โอเคอยู่นะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังทำสิ่งที่มีประโยชน์มีคนอื่นได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วเราก็มีอันเนี้ยไว้เพื่อเป็นเหมือนเป็น support ว่าอะถ้าเราเบื่อแล้วเราไม่อยากทำตรงนี้แล้วมันก็ยังมีตรงเนี้ยที่เป็นพอร์ตที่เป็น passive income
อืม
ตอนนี้มันก็เลยไม่ได้มีตัวเลขว่าเท่าไหร่แล้วเราจะหยุดอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ทำงานตรงนี้ไปพร้อมๆกับสร้างพอร์ตให้มันโตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือแปลว่าถ้าวันนี้สนุกกับการทำงานอยู่ยังสนุกกับการลงทุนอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆแต่วันไหนถ้ารู้สึกว่าไม่อยากทำถ้าตัวเลขมันดีพอเราก็หยุดได้เลย
ใช่
สมมติว่าสอน แชร์แนวคิดการเงินสักเรื่องหนึ่งที่อยากบอกให้คนฟังรู้อะไรเงี้ยครับบอกอยากบอกว่าอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนก็พยายามลงทุนในสิ่งที่รู้และเข้าใจเนาะเพราะว่าเวลาที่มันในโลกของการลงทุนอ่ะมันเป็นการเดินเกมระยะยาวเนาะถ้าเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจอ่ะเวลาที่มันผันผวนในขาลงอ่ะมันจะเครียดอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆการลงทุนที่ดีเราก็อาจจะต้องลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเรามีความสุขที่จะอยู่กับมันอ่ะคือถือมันไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกว่าวิตกกังวลนอนไม่หลับเครียดขนาดนั้น
อืมอืมก็คือใช้ความรู้ในการลงทุนด้วยใช่ติดตามพี่หมอได้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงครับ
ใช่ ค่ะก็สามารถไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนหุ้นกองทุนรวมอะไรเงี้ยนะคะได้ที่เพจหมอยุ่งอยากมีเวลาค่ะ